สนับสนุนรอย มาม่าไหนบอกว่าพวกกูไม่มีมาม่าแดกไงเออ
แดกนี่ไง
นี่ไง
ไม่ได้แดกของกูกินกินกินเห็นไหมมีตั้งหลายรสชาติเออ
ดูกูกินเนี่ยกูกิน เหลือเฟือลายรสชาติเยอะกว่านี้นะอืม
ไม่มีของมึงพวกกูก็ไม่อดตายแค่อันนี้แค่มาโชว์ว่าอันนี้แค่มาม่า
อืมไม่อดตาย อืม
แค่มาม่าแล้วก็มีตั้งหลายอย่างนะไม่ใช่แค่นี้เออกินไปเลยไปเถอะ
อืมอืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุคู่สุคน สาวเขมรคู่หูดูโอนี่มาอีกแหละนะตอบนักข่าวทางฝั่งไทยว่าเย้ยอีกได้นะ มีการเย้ยจับ มาม่าขึ้นมาอ้างอีกว่าถ้าบ่มีของไทยพวกเพิ่นก็บ่อดตาย แต่ที่มึงถืออยู่นั่นน่ะ มีไทยมาม่าไทย อ่านภาษาไทยบ่ออกวะนะภาษาไทยเด้อฮะ <laughs> โอ้ยเนาะ บ่ภาษาไทยจ้อยๆเว้าติอ่านภาษาไทยบ่ออก <laughs> หรือว่า ฟ้าวออกมาเฮ็ดคอนเทนต์ในลืมเบิ่งว่ามันเป็นของไทย เพียงแค่ว่าเขาเปลี่ยนนะ เขียนภาษาเขมรใส่หน่อยหนึ่งแต่ของแท้มันก็ของไทยนั่นแหละนะไอ้ที่ถืออยู่นั่นนะของไทยนะ <laughs> คือที่แม่นฟ้าวเอามาเฮ็ดคอนเทนต์ละลืมเบิ่งนะคู่หูดูโอนี่ อดตายแท้นะถ้าเกิดบ่มีมาม่าไทยนะ เพราะไอ้ที่เขาลั่งไหลเข้าไปในกัมพูชาบางเอ่อเจ้าของเขาก็เปลี่ยนอ่า เปลี่ยนภาษาไทยไปเป็นภาษา เขมรเนาะเพราะว่าเขาเป็นนักธุรกิจเด้ เขาเป็นคนขายสินค้าเด้นะ <laughs> โอ้เขมรเนี่ยทึกต้มจนเปื่อยเนาะ นี่แหละนะ บ่ฮู้ไซที่กินอยู่นั่นน่ะคือของไทยนะ บ่แม่นของเขมรจักตี้ภาษาไทยก็มีอยู่นะ บ่เบิ่งก็เอาออกมาอ้างเขาบ่นะ <laughs> โอ้ย ตุบแหงเถอะนะ คู่หูดูโอคู่นี้นะ กะสิว่าอยากเย้ยไทยเลยเนาะหันเอามาเต็มที่เลยเว้ามาเต็มที่เลยว่า ถ้าเกิดว่า อันบ่มีมาม่าไทยเขาเพิ่นก็บ่อดตายเพิ่นเว้ามาได้เต็มปากเต็มคำอืมไอ้ที่มึงถืออยู่นั่นมาม่าไทยล่ะนะ <laughs> มาม่าเขมรบ่มีแม่นบ่อืม เห็นบ่หั่นน่ะ มาม่าเขมรมันบ่ได้มีนะ ถึงขั้นบ่เบิ่งเลยติว่าข้างกล้องมันเป็นภาษาหยัง เขาบ่ได้เขียนตัวน้อยๆได้อันภาษาไทยอะนะเขาเขียนตัวบักใหญ่ ขนาดค่อยนั่งอยู่เนี่ย เบิ่งเข้าไปนั่นก็ยังเห็นว่ามันเป็นภาษาไทยนะมันบ่แม่นภาษาเขมร ครับโจ๊ก <laughs> โอ้ฟ้าวไปใส่ ใจเย็นๆนะวางถุงกาวลงก่อนนะใจเย็นๆนะ ก่อนสตาร์ทเครื่องหันเบิ่งดีๆนะเขมรมันบ่ได้แม่นมาม่า มันเป็นของนำเข้าจากไทยนะ แล้วแถมบ่พอหัน อันบางทีนายทุนเขาก็ฮู้อยู่ว่าสถานการณ์ทุกสถานการณ์บ่นายทุนแล้วว่าหยังเขาก็สิฮู้แหละนะเขาก็สิเปลี่ยนจากภาษาอันคำอ่าไทยเป็นภาษาเขมรแทนนะ เพราะเขาคือนักธุรกิจ เขาต้องค้าขายนะ เขาเปลี่ยนเขาต้องเปลี่ยนยุทธกลยุทธศาสตร์ให้มันเข้าวาระสถานการณ์นะ ถ้าเกิดว่าคนที่สั่งของจากทางฝั่งไทยนะเขาต้องมีการเน้นย้ำทางโรงงานทางฝั่งไทยว่าต้องเปลี่ยนชื่อนะบ่ซั่นนี่จะเอาเข้ามาบ่ได้อีกนะเนี่ยเอาไปตั๋วเขมรเนี่ยเขมรมันตั๋วเขมรนะเขมรเป็นคนสั่งสินค้ามาจากทางฝั่งไทยมาแล้วเขาต้องย้ำมาตีโลโก้ภาษาให้เป็นภาษาเขมรนะเพื่อง่ายในการตั๋วเขมรด้วยกันเองนะเขมรอันนี้ก็เฝ้าบ่ฮู้หยังนะ <laughs> เฝ้ามาโซมีการแบบ มีการโซอ้าง <laughs> สูก็บ่เบิ่งให้มันดีก่อนบ่อันจะเฝ้าขึ้นมา <laughs> ภาษาไทยกับภาษาเขมรมันต่างกันอยู่บ่แม่นตินะ เพราะว่าภาษาเขมรมันยุ่งมันแยกมันยุ่งคือเส้นอีหยังก็นะบ่จักนะคิดเองอะนะคะเห็นมีคนออกมาเว้าอยู่เด้อนะเสียงในหัว ตอนนี้แพ้เสียงในหัวขนาดอันภาษาเขมรกับเส้นอันนั้นฮะ <laughs> มันต่างกัน ภาษาไทยมันเป็นถ้อยเป็นคำโตบั้งง่ายนะสลุยสลายงามอัน งามต่อการเบิ่งเห็นนะเป็นอย่างคือว่าบ่เบิ่งให้มันละเอียดก่อน มันจิแม่นภาษาเขมรอยู่ไสนะเบิ่งให้มันดีๆนะสาวก่อนจิมาอ้างหั่น <laughs> ก็แปลกนะนะเขมรนี่ก็ยากตัวเขมรด้วยกันเองนะเพราะรายการเรานี่ก็เขมรเบิ่งหลายเติบได้นะเขมรเบิ่งหลายเติบ <laughs> เขมรต้มเขมรเองมานี่โอ้นะ ใจเย็นๆเด้อนะ นักข่าวทางฝั่งไทยเขาเว้าถึกแล้วนะ เขมรจะอดตายเอา เพราะว่าทหารนี่กะต้องถือพกมาม่าทางฝั่งไทยนะปลากระป๋องมาม่าเป็นอาหารยอดฮิตทางฝั่งเขมร ที่แจกให้กับทหารฝั่งเขมร <laughs> กะว่าจะตัวไผ่ ตัวไผ่กับตัวไปบ่รอดหรอกนะ ของมันผลิตอยู่ในประเทศไทยนะ แล้วก็ส่งเข้าไปขายให้เขมรนะ คนที่สร้างสินค้าจากทางฝั่งไทยไปขายก็คือเขมรนะ บ่แม่นคนไทยจะเอาเข้าไปสุรุ่ยสุร่ายนะ <laughs> เออนะบ่จื้อฮอดภาษาบ้านตัวเองแล้วบ่บัดนี้ บ่จื้อบ่ฮู้สมาลืมแล้วบ่ภาษาเขมรแนวใดนะเว้าไทยโดนเกินไปเด้นะ เว้าไทยใช้ภาษาไทยโดนเกินไป ลืมฮอดภาษาเขมรแล้วบัดนี้ <laughs> ข้างกล้องมันนั้นเขียนเป็นภาษาอันไทยไปเจออยู่ เขมรเพิ่นว่า เขมรก็มีมาม่า รสต้มยำอีกเลย รสต้มยำรสแซ่บทางฝั่งไทยได้รสชาติถึกใจชาวทั่วโลก <laughs> เว้าแบบด้วยความมั่นใจนะ โอ้ย เหม็นน้อยสองตัวนี่ เอาเอา อย่าเว้าแต่ภาษาไทยหลายจนลืมภาษาบ้านเกิดตัวเองเด้อนะ แล้วเบิ่งนี่ ภาษาอันไทยกับซิตีเป็นภาษาเขมรไปเป็นเทียมห้อยแต่จะก๊อปภาษาไทยได้ละ <laughs> เว้าโดนละ